หนังวันนี้สนุกดีนะที่รัก
ใช่ สนุกมากเลย ตัวเองง่วงยัง
ใช่ตอนนี้เราง่วงมากเลยอะ เราเพลียด้วย
แล้วเรามานอนพร้อมกันนะ
โอเคจ้ะที่รัก งั้นเรานอนแล้วนะ
ฝันดีค่ะ
ฝันดีจ้า ไมดัสไมดัสมาบนได้ไหมไมดัสมาช่วยข้างบนหน่อยสิโดนแก๊งจะตายอยู่แล้วเนี่ยไมดัสมาหน่อยสิมาหน่อยไม่ได้ยังไงเฮ้ยช่วยมาหน่อยสิ
Hook, line, and sinker.
No! God, please, no! No! No!
ฮัลโหล
ไหนมึงบอกว่ามึงนอนไง
คือ
ไอ้ควาย
ไม่รักไม่โนแมนมาโนแมนมาช่วยหน่อยสิโดนแก๊งไอ้ตอนนี้ดูหน่อยสิเรื่องมึงรู้อะไรของมึงเนี่ยฮะ
พูดไม่รู้เรื่องเลยแม่งหมด